ตัวเต็มมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 262 Part 2 ศึกตัดสินยูตะกำลังทำสำเร็จในการร่ายอาคมมุราสกิเพื่อสังหารในตัวของสุคุนะโดยมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 262 Part 2 นะครับโดยมีการจั่วหัวขึ้นมาเลยแหละว่าศึกโอโคสึ vs สุคุนะยังคงดำเนินอยู่ภายในอาณาเขตขณะที่ริกากอดร่างเนื้อของโอโคสึไว้ไม่ยอมปล่อยโดยเปิดฉากมานะครับเป็นยูตะในร่างของโกโจนั้นกำลังปะทะกับสุคุนะอยู่นะครับแล้วก็ได้มีข้อความขึ้นมาแหละว่าไร้ขีดจำกัดร่างปะทะกับขยายอาณาเขตตัดสินแพ้ชนะกันภายใน 3 นาที โดยยูตะนั้นนะครับได้จับแขนของสุคุนะนะครับและทำการเหวี่ยงเป็นท่าทุ่มยูโดลงไปที่พื้นนะครับและเมื่อสุคุนะร่างอยู่ที่พื้นแล้วทางด้านของยูตะนั้นนะครับได้ทำการเตะร่างของสุคุนะนะครับกระเด็นไปไกล ซึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะว่าในตอนนี้นะครับยูตะนั้นเริ่มนะครับคุ้นชินและกับการใช้ร่างของโกโจทำให้เขานั้นนะครับเริ่มนะครับสามารถทันนะครับตามความเร็วของสุคุนะได้ดีขึ้น แต่ในระหว่างนั้นเองนะครับยูตะนั้นก็เริ่มมีความกังวลนะครับโดยเป็นเพราะว่านะครับริกะนั้นเนี่ยไม่ได้ตามมาสิงนะครับในร่างเนื้อนี้หมายถึงในร่างของโกโจซาโตรุในตอนนี้นะครับจึงทำให้อาคมที่ใช้ได้มีเพียงแค่ไร้ขีดจำกัดร่างเท่านั้น แต่ไงก็แล้วแต่นะครับมันก็ไม่สามารถใช้อาคมอื่นนะครับควบคู่กับอาคมของเคนจาคุได้อยู่แล้วนะครับแต่ยูตานั้นก็ได้สังเกตแหละครับว่ายังไงก็แล้วแต่สุคุนะนั้นเนี่ยก็ไม่ใช้นะครับท่าผ่าโลกาด้วยเช่นกัน อาจจะเป็นเพราะว่าสุคุนะในตอนนี้เนี่ยเสียแขนข้างซ้ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงทำให้ยูตะประเมินสถานการณ์แหละครับว่าถ้าหากนะครับทางด้านของสุคุนะนั้นต้องการจะรับมือไร้ขีดจำกัดร่างของยูตะในตอนนี้ก็ต้องใช้การขยายอาณาเขตนะครับอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อทำการต่อสู้ยูตะหลังจากที่ประเมินสถานการณ์ก็รู้ได้ทันทีเลยแหละครับว่าในตอนนี้เขานั้นมีแต้มต่อนะครับเหนือไปกว่าสุคุนะแล้ว และหลังจากนั้นยูตะนะครับก็ตบเข้าไปที่หน้าของสุคุนะอย่างเต็มแรงไปทีนึง แต่ปรากฏว่าถึงแม้ว่ายูตะนั้นนะครับจะชินกับร่างกายของโกโจแล้วแต่นะครับก็ยังไม่ค่อยแบบว่าชินแบบ 100% ไงเลยทำให้กะระยะในการตบผิดไปหน่อยนะครับและหลังจากนั้นนะครับสุคุนะก็สังเกตถึงความผิดปกติ เลยลองต่อยเข้าหาในตัวของยูตะยูตะนั้นเอี้ยวโตหลบได้นะครับแต่ก็ถูกสุคุนะนั้นโจมตีเข้าใส่อีกนะครับทางด้านยูตะนั้นพยายามบล็อกนะครับและเขานั้นก็บอกแหละครับว่าตอนที่ฝึกในการสับเปลี่ยนก็คิดอยู่เหมือนกันว่าอาจารย์โกโจนั้นแขนขายาวผิดชาวบ้านชาวช่องเขาจึงทำให้กะระยะในการต่อสู้ค่อนข้างลำบาก ส่วนไร้ขีดจำกัดร่างนั้นที่ดูเผินๆเนี่ยเหมือนจะสารพัดประโยชน์และไร้ที่ติ แต่ก็ใช้งานยากเอาควรเลย นี่มันไม่ใช่วิชาที่ใช้ให้คล่องได้เพียงแค่การสับเปลี่ยนในการฝึกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งอย่างที่ทุกคนนั้นก็พอจะทราบแหละครับว่ายูตาก่อนหน้านี้เนี่ยเคยซ้อมแล้วนะครับโดยการฝึกนะครับสลับวิญญาณไปอยู่กับโกโจก่อนหน้านี้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่เขาก็ยอมรับเลยแหละครับว่ามันยากมากเลยนะที่อยู่ในร่างกายคนคนหนึ่งนะครับด้วยการฝึกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น จึงทำให้ยูตะรับรู้ได้ทันทีเลยแหละครับว่าทำไมกันนะครับดวงตาริคุกันของโกโจนั้นถึงเป็นตัวแปรที่สำคัญนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับยูตะเลยนึกถึงนะครับสิ่งที่อาจารย์โกโจพูดกับเขาก่อนหน้านี้ว่าไม่ต้องห่วงเขานะครับเพราะเขานั้นเป็นคนไร้เทียมทานอยู่แล้วยูตะจึงนะครับคำนึงได้เลยแหละครับว่าการที่อาจารย์โกโจนั้นจะพูดคำคำนั้นออกมาได้เนี่ยเจ้าตัวนั้นจะต้องผ่านอะไรมามากมายอยู่แล้ว ตัดไปที่สุคุนะนะครับที่กำลังต่อยในตัวของยูตะนะครับโดยสุคุนะที่มีประสบการณ์สูง ก็รู้ได้ทันทีเลยแหละครับว่าในตอนนี้นะครับทางด้านของยูตะนั้นกำลังปวดหัว กับอาคมของตัวเองนะครับที่ไม่สามารถคุมได้นะครับเพราะความไม่เคยชินอีกทั้งยังมาวอกแวกในการต่อสู้อีกนะครับก็เลยต่อยเข้าไปนะครับหายูตะอย่างเต็มแรงแต่ยูตะนั้นบล็อกไว้ได้ทันนะครับแต่นะครับร่างกายของเขานั้นก็ทื่อลงด้วยเช่นกันตัดไปที่ทางด้านสุคุนะนะครับโดยมันนั้นได้ทำการวิเคราะห์โดยบอกแล้วครับว่าเจ้าเคนจาคุนั้นเคยบอกเอาไว้ว่าอาคมของโอคุสึยูตะนั้นก็คือการคัดลอกส่วนเงื่อนไขนั้นคงหนีไม่พ้นการใช้ชิคิงามิในรูปแบบของวิญญาณเด็กผู้หญิงคนนั้นในการดูดกลืนร่างเนื้อหรือส่วนใดส่วนหนึ่งเข้าเป้าอาคมเข้าไปไว้ในตัวเองสินะเป็นเพราะว่าการย้ายร่างเนื้อหรือเปล่าทำให้วิญญาณเด็กผู้หญิงนั้นเนี่ยไม่สามารถมาอยู่ได้และแบบนี้เจ้าเด็กนี่เนี่ยยังสามารถใช้วิชาอื่นในการคัดลอกได้อีกหรือเปล่านะแต่ต่อให้ใช้ได้จริงๆก็ไม่น่าห่วงหรอกเพราะเราก็เดาวิชาอื่นๆที่เจ้าเด็กนี่เนี่ยคัดลอกไว้ได้หมดแล้วนอกจากนี้พื้นที่ไร้มาตรมันเป็นเพียงแค่ผลพวงที่เกิดขึ้นจากตามอาคมของเจ้าเคนจากุเท่านั้นและสิ่งที่สำคัญเลยก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยข้าก็สังเกตเห็นแล้วล่ะว่าเจ้ายูตะนั้นเนี่ยมันไม่สามารถใช้อาคมหลายๆอย่างพร้อมกันได้ในเวลาเดียวกันเท่ากับว่าในตอนนี้ไพ่ในมือของยูตะนั้นมีเพียงแค่ไร้ขีดจำกัดร่างอย่างเดียวเท่านั้นสินะแต่สิ่งที่ข้านั้นยังต้องวิเคราะห์ต่อว่ามันนั้นเนี่ยยังสามารถคัดลอกได้ต่อเนื่องอีกนานแค่ไหนหลังจากที่อาคมของเจ้าเคนจาคุสิ้นสุดลงร่างเนื้อนี้ยังคงอยู่หรือเปล่าหากเจ้ายูตะนั้นไม่ได้คำนึงถึงอนาคตเบื้องหน้าหลังการต่อสู้นี้จบลงอยู่แต่แรกแล้วล่ะจะเป็นอย่างไรวิธีการที่เจ้านั่นน่าจะใช้และคงหนีไม่พ้นมันก็คือและหลังจากนั้นนะครับเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับอดีตก่อนหน้านี้นะครับตอนที่โกโจนั้นพยายามสอนในตัวของยูตะโดยโกโจก็พูดกับยูตะแหละครับว่ายูตะพลังเวทของนายเนี่ยมันโคตรจะมั่วซั่วเลยนะคุซาคาเบะไม่เคยสั่งสอนนายหรือดุนายเรื่องนี้เลยหรือไงเล่นเอานะครับเพื่อนๆของยูตะนั้นพยายามปกป้องในตัวของยูตะแล้วก็บอกเลยแหละว่าทำไมเคี่ยวกับยูตะนักล่ะฮะแล้วก็ไอ้เข้มงวดแบบนี้เนี่ยก็ทำกับยูตะคนเดียวพวกผมเนี่ยมันน้อยใจนะส่วนโกโจนะครับที่กำลังถูกเด็กๆนั้นดุนะครับก็แลบลิ้นปลิ้นตานะครับ feel แบบว่าไม่ฟังนะครับอุดหูด้วยตัดมาที่ปัจจุบันนะครับทางด้านยูตะนั้นพยายามรวบรวมสมาธิของตนเองโดยพิถีพิถันนะครับค่อยๆอ่านความทรงจำที่ฝังอยู่ในร่างเนื้อของอาจารย์โกโจนะครับทีละเล็กทีละน้อยและหลังจากนั้นก็เริ่มในการโจมตีพันประสานหลบลี้เบือนบิดและยูตะนั้นกำลังใช้นะครับท่า Hollow Purple โจมตีเข้าใส่นะครับแต่สุคุนะนั้นนะครับได้มาขวางเอาไว้แล้วก็พูดเลยแหละครับว่านะครับเจ้าเด็กนี่เนี่ยไม่ได้เข้าใจอะไรเลยหรือว่าเพราะอะไรกันในท้ายที่สุดแล้วเจ้าโกโจซาโตรุนั้นต้องยิง Hollow Purple มาในรูปแบบนั้นอย่าฝันไปหน่อยเลยว่าข้าจะปล่อยให้แกนั้นมีเวลาเพื่อเติมยิง Hollow Purple ได้ตัดไปที่ยูตะนะครับที่กำลังทำการวิเคราะห์โดยคิดแหละครับว่าสุคุนะนั้นน่าจะระแวงนะครับการก๊อปอาคมของเขาอยู่เพราะกลัวจะสามารถใช้อาคมอื่นได้นะครับนอกจากไร้ขีดจำกัดร่างแต่ในขณะเดียวกันเรานั้นไม่สามารถใช้อาคมที่คัดลอกมาได้มากกว่า1พร้อมกันดังนั้นผมจะใช้จุดนี้นี่แหละในการพลิกเกมเอาไว้ภายใต้อาณาเขตในการใช้พื้นที่ไร้มาตรหลังจากนั้นยูตะนะครับก็ได้ทำสิ่งนี้โดยยูตะนั้นกำลังท่องในการใช้อาคมไร้ขีดจำกัดล่างนะครับโดยการใช้นะครับบอลฟ้า แต่ปรากฏว่านะครับเขานั้นได้โยนนะครับเครื่องบันทึกเสียงนะครับไปหาสุคุนะซึ่งเป็นการบันทึกเสียงเอาไว้นะครับของอินุมากินะครับโดยอินุมากินั้นได้พูดว่าอย่าขยับหลังจากนั้นสุคุนะรู้ได้ทันทีเลยแหละครับว่านะครับไออาคมที่อย่าให้ขยับนั้นเนี่ยมันไม่ใช่อาคมที่ก๊อปปี้นะครับของทางด้านยูตะแต่เป็นต้นแบบอาคมเลยนะครับโดยอินุมากินั่นแหละครับเป็นคนใช้เองนะครับจึงทำให้ทางด้านของสุคุนะนั้นไม่สามารถขยับได้และหลังจากนั้นยูตะนะครับได้ทำการร่ายอาคมจนครบจนในท้ายที่สุดแล้วบอลสีฟ้าหรือน้ำเงินอย่างอาโอนั้นได้ทำการประสานรวมนะครับกับอากาบอลสีแดงนะครับจึงทำให้ในตอนนี้ได้เกิดเป็นมุราสกิในการโจมตีเพื่อจะทำการสังหารในตัวของสุคุนะแล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับมหาเวทผนึกมารในตอนที่262 Part 2นะครับแบบเดือดๆเลยอยากจะดูในตอนหน้าเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะเราก็จะได้เห็นแล้วแหละครับบทสรุปในการต่อสู้ของคู่นี้นะครับหวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบนะสำหรับคลิปนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับตอนนี้และก่อนหน้านี้ผมทำคลิปนะครับเกี่ยวกับสัมภาษณ์เกี่ยวกับอาจารย์เกเกะนะครับเกี่ยวกับเรื่องมหาเวทผนึกมารมีข้อความหรืออะไรต่างๆที่สำคัญมากเลยย้อนกลับไปชมรับชมก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เรานั้นได้รับรู้นะเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารฝากไว้ด้วยละกันนะครับและอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับด้วยความที่ว่าตอนใหม่มาแล้วเนาะเดี๋ยวเรามีการพูดคุยแน่นอนนะครับเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารฝากไว้ด้วยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ